วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกระปุกออมสิน ATM มันเปิดไม่ได้นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เดี๋ยวลองดูนะคะ แบบมีสองวิธีที่เขาแนะนำมานะคะ วิธีแรกเดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อนว่ายังไงเปิดไม่ได้ อ่ะลองกดสิคะ รหัสเดิม
Please verify the fingerprint.
ปกติพอ
Password correct.
ใส่รหัส
The door will open.
เสร็จแล้วมันจะเด้งออกมาเลย แต่ตอนนี้ไม่เด้งนะคะ
Master, I will protect your belongings.
อ่ะ ตอนนี้มันไม่เด้ง ทีนี้เขาแนะนำมาสองวิธีค่ะ วิธีแรกก็คือ ให้ถอดถ่านมันออกค่ะ เพื่อตัดวงจร อ่ะ เดี๋ยวเราถอดถ่านออกก่อนนะคะ ลองถอดถ่านออกก่อนนะคะ แล้วใส่ใหม่ อ่า เราถอดถ่านออกแล้วนะคะ เพื่อตัดวงจรแล้วเราใส่เข้าไปใหม่ อ่า ลองกดสิคะ ลองกดสิอ่า ลองกดที่ได้ไหม
I will protect your belongings. Please verify the fingerprint.
อ่า เปิดไหมคะ เปิดไหม
Password correct. The door will open.
อ่า ไม่เปิด วิธีนี้ไม่เปิดนะคะ
ไม่เปิดนะ
Master,
วิธีนี้ไม่เปิด
คะ
protect your
อ่า ทีนี้เรามาลองอีกวิธีหนึ่งก็คือ
เปลี่ยนถ่าน
เขาบอกว่า ถ้าหากว่ามันไม่เปิดก็แสดงว่าถ่านมันหมดค่ะ เราลองเปลี่ยนถ่านนะคะ ถ่านมันไม่แรงพอนะไม่ใช่หมดอ่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนไปแค่สองก้อนนะคะ พอดีที่บ้านมีถ่านเหลือแค่สองก้อน อ่าน้องลองกดใหม่นะ
I will protect your belongings.
คะ
Please verify the fingerprint. Password correct. The door will open.
ดูซิเปิด ได้ไหมคะ โอ้ได้แล้ว แสดงว่าถ่านหมดนะคะ อ่า สรุปว่าถ้าหากว่าเปิดไม่ได้เนี่ย มีอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือ ลองตัดวงวงจรก่อน ถ้าถ่านเรายังมีแรงไฟเยอะอยู่นะคะ ก็ตัดวงจรด้วยการถอดถ่านออกมาก่อน แล้วใส่เข้าไปใหม่นะคะ แล้วก็ใส่รหัสใหม่
วิธีที่สอง
วิธีที่สองก็คือ อ่า ถ่านมันหมด เราก็เปลี่ยนถ่านไป พอเปลี่ยนถ่านแล้วกดรหัสเข้าไปประตูก็จะเปิดได้นะคะ อ่า โอเค
นี่เป็นวิธีที่เยี่ยมที่สุดเลยนะคะ
โอเค ได้แล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย